โอ้แล้วว่ามันต้องหักเยียดแล้วบ่ะ ใส่กระเป๋า เข้าข้ออย่างนั้น ไม่ฮ้อนล้ำเหลือละ
จืบ โอ้ยเซน แล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าวเอามา ใส่เนี่ยอันนี้เนี่ยอู้ตามชื่อเนี่ยร้านนี้นะ นี่คำหัวนักตึกกึกนี่นะยิ่งต้องห่วงซดน้ำมันเลย ฮ้อน มันดึงเป่งลึง อันนี้บอกนู่นเนอะร้านนี้นะข้าวซอยนี่มีชื่อเสียงขนาด
ร้านป้าพร
ร้านมาพร เอาลุงชัย โจ๊ด ที่นี่ข้าวซอยลำไหมอ่ะ
แม่น
เออเออเอาเอาผมอัน เส้นเล็กรวมเนื้อ
ผมคิดว่าเขาซอยลำ แล้วคิงมันสั่งเส้นเล็กรวมเนื้อนี่อย่าง
โอ้เปลี่ยนพ่องกะเปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยวพ่องกะไอ้ สดน้ำมันฮ้อนๆกับพ่อ คุณจะกินก็สั่งมากะ บอกโต๊ะบนตัวโต๊ะหนึ่ง น้ำฮ้อนลงล่างเลยมาใส่แล้วบ่า ใส่บ่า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 มา อืม โอ้ย หมอวันนี้ขอโทษน้ำมันเหมาะสักก่อนมา โอ้ยฮ้อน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  ฮ้อน
เบาพ่ออย่างนั้น ควาย ที่จะกินเคยใจกิน
ฮ้อน
เป่าพ่ออย่างนั้นฮะ เป่าพ่ออย่างนั้น
น้ำฮอต
กินอย่างลีลาเป่าพ่ออย่างล้ำเหรอ โอ้แล้วว่ามันต้องหักเยียดแล้วบัก ได้กระเป๋า เป่าโป้อย่างนั้นเหรอ ไม่ฮ้อนล้ำเหลือกัน อ่าในพวกมันเป่าอยู่นั่นนะ หักเรียกผมหักเรียก เพราะเฮ้ย กินมาเหมือนเปิ้ลเหมือนแต้ม แต่กินเป่าโป้งล้ำเหลือ เพราะ ที่พ่อมีเป้าวะ พ่อเสด็จเต็มหน้าเต็มตานะ เป้าป้อยังล้ำเหลือ ไป เนี่ยเสด็จเต็มหน้าเต็มตาฮะ ได้กระเป๋าอะ เป้าห้าอย่าง ควาย